ครับสวัสดีครับ ผมสายสินวงคำเหลานะครับ ตอนนี้ผมอยู่โคราชนะครับ ผมจะพาไปดูอะไร ตามผมมาครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับคุณแชมป์ยโสธรนะครับที่ หลังจากชีวิตลุ่มๆดอนๆนะครับ ไม่มีอยู่ไม่มีกินอดๆอยากๆนะครับ ตอนนี้ก็ชีวิต ก็ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ
ยังไงครับ
จากยากจนไม่มีจะกินตอนนี้ก็เริ่มร่ำรวยนะครับ เริ่มมีกิจการเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะค้รับ
โอ
ตอนนี้ทั่วประเทศไทยเลยนะ
ทั่วประเทศ โอ้โหหลายสาขามากนับสาขาไม่ได้
เป็นหมื่นๆ เป็นแสนๆสาขานะครับ แชมป์
อืม
แชมป์นะครับ แล้วก็ ยินดีกับสินค้าตัวใหม่ของคุณแชมป์ด้วยนะครับ โอ้โห นี่นะครับ
อะไรครับ
นี่ นี่นี่นี่
โอ้โห
เป็นน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มเนื้อย่างเกาหลีนะครับ
ปาด
จิ้มหมูกระทะนะ
โอ้โห
เออเนื้อย่างเกาหลีนะแชมป์นะครับ คุณแชมป์นะครับ โอ้โห
ธุรกิจใหม่
นี่ ธุรกิจใหม่ นี่แกเป็นคนทำมาหากินคือภรรยาของแกนี่ จะทำลูกชิ้นโรงงานลูกชิ้น
อ๋อ
ส่วนพี่แชมป์ก็จะไม่ยอมน้อยหน้าไง
อ๋อ
เดี๋ยวจะหาว่าเกาะเมียกิน
ก็เลย
โอ้โห แกก็เลยแบบ
แกก็เข้าใจคิดนะ
ทำเออทำธุรกิจของแกนะครับ เป็นน้ำจิ้ม
โอ้โห
นะครับ
แชมป์
แชมป์น้ำจิ้ม เอ่อเนื้อย่างเกาหลีนะครับ
เนื้อย่างเกาหลี โอ้โหดูแล้วครับวางขาย
เนื้อย่างเกาหลีหมูกระทะอะไรนะครับ ได้หมดแล้วนะครับ
มีขวดใหญ่ขวดเล็กเลย
นี่แหละครับ คนเรามาถูกทางแล้วนะครับ
ครับ
อย่าอย่าเหยียดหยามกัน คนล้มอย่าข้ามนะครับ หลังจากที่เขาเคยล้มมาล้มแล้วล้มอีก ล้มแล้วล้มอีก ตอนนี้เขาลุกขึ้นได้
ครับ
แล้วก็เขาก้าวไปข้างหน้าด้วยความ แข็งแกร่งมั่นคงนะครับ ก็ขอ
เห็นเห็นว่าตอนนี้เขาจะทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ใช่ไหมครับ
ทำอะไรนะเออ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่ว่า
น้ำยาดับกลิ่นปากใช่ไหมครับ
เออ น้ำยาดับกลิ่นปากนี้พี่แชมป์ ก็ได้คิดค้นสูตรมาแบบดับกลิ่นแบบไม่มีเลยนะครับ หายเลยนะครับ จากประสบการณ์ของอ่าของจริงของแกครับคือ
ประสบการณ์ยังไงครับ
คือแกเป็นคนปากเหม็นมากนะ ปากเหม็นมากนะขนาดตดปาทีนี่ยังยังหอมกว่าปากพี่แชมป์นะครับ เอ
โอ้โห
อทีนี้แกก็ได้คิดค้นว่าสูตรอะไรที่ ทำให้ปากหอมนะครับ พี่แชมป์ก็ ทำมาแล้วนะครับ ก็ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่แชมป์นะครับ ที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนื้อย่างเกาหลี
ตัวล่าสุด
แล้วก็ล่าสุดตัวล่าสุดก็
อ่า
กำลังทำใกล้จะเสร็จแล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นชมหน้าน้ำยา
อะไรนะครับ
น้ำยาล้างปากปากหอมนะครับ ตาแชมป์นะครับ
อืม
อย่าลืมนะครับ สนใจก็ ติดต่อพี่แชมป์ได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรหาผมเลยก็ได้นะครับ ผมกับแชมป์ก็ ซีกัน พี่แชมป์ว่าอะไรผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ ติดต่อถ้าติดต่อพี่แชมป์ยากก็ติดต่อผมโดยตรงเลยนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ